เออ แบนเลย เออ แล้วก็ซาตะ
อันเล่น
เอาแม่ง ชิบหาย กูสิเล่นอีหยังล่ะ
Opponent's turn to pick.
อารัมได้ไงแบง
ชิบหาย เล่นหยังล่ะบัดนี้ โตโร่ก็ได้วะ
บักอัน บักอ้วนก็ได้
โตโร่ได้บ่วะ
ได้
ชิบหาย แม่ง โตโร่บ่ได้เล่นโดนหรอ
เอาบักมามาลงไปดิ
บ่ บ่ โตโร่ เจอโตโร่ มันถึกกว่า
เอาบักอ้วน
โอ้ บ่อยากเล่นโตโร่ บ่อยากเล่นโตโร่แฮง ที่มันมีไฟสตันบ่ อ๋อ โอเค มีตัวจับอยู่ ออกอันนี้แล้วกัน
Prepare to engage.
แครี่กูทุนานมากแท้
The Monkey King's my bro.
โปเตโต้ โปเตโต้นะ กระโตกระโตกระโตกระเตงกระโตกระโตกระเตงกระโตกระตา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  ตัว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 ตาตา ตัวตัวตา ตัวตัวตาตา มาใส่ไหมเฮ้ย กูลักบัฟ กูลักอันนี้มึงเด้ นี่มัน เตะ ตี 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 ฟอเล ขอ 51 พะนาวา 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 วู้วี
เอาถึงสตัน
เฮ้ย ล้าง ล้าง อย่าออกมาจั่งซั่น
The bull
อย่าออกมาจั่งซั่น
talks with his hooves.
โอ้ ได้อยู่ติ กูว่าแล้ววะ แตกซ้ำ บึ้ม ไม่คงเลย สวนท้องไปหนึ่งนะ สวนท้องไปหนึ่งนะ ดุ่มนะ แตกนะ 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 มึงเจอนะ เฟิร์สบัตบ่นี่ บ่ บ่เฟิร์สบัตว่ะ สวนท้องนะ เดี๋ยวนะ แตกนะ กูน่ะ กูน่ะจะแตกนะ <laughs> เฮ็ดอิหยังก็บ่รู้ เออ คันแม่นถืกข่อยมันตาย เอามัน เดี๋ยวข่อยดักหน้าให้ เย็ด เย็ด เออ เออ กูกลับบ้านดีกว่า ถอย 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 เปลี่ยน เปลี่ยน ถอย ถอย ถอยทำแม่ ถอยทำแม่ เออ กลับบ้านปะ เดี๋ยวเจ้าเอาเองรถกัน
เอาคนละที่เขาคือ
เฮ้ย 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 เอามัน เอามัน เออ สวย กดไลค์ไป อ๋อ เออ มาเลย มาแม่ โค้งเด้ เออ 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 กูแตก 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 เออ มาทำไม มาทำไม เมียดกูเด้ เมียดกูเสียว่ะสู โป่งนะโป่งนะอยู่ในป้อมอยู่ในป้อมเด้อยู่ในป้อมเด้เอาแม่เอากูแม่เอากูแม่เอากูแม่แตกเด้มึงอ่ะสมหน้าหิวหลายสมหน้า
เขาไม่ได้กิน
พาดเมษาเกินว่ะเมษาไปซาเกินไปแล้วเพื่อน
นี่ไง
เอามาทำไมสูมาทำไมสู
งึกงึกงอกงอก
มาทำไมสู
มันเป็นงึก
มาทำไมสู
มันเป็น
เอาอันนี้ทำไมสู เอามันไม่สู เอามันไม่สู เอาเม็ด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 สวยนั่นล่ะเพื่อน แตกเลยกูลาดมูเนี่ยสเต็ปลาดโตโล สุดจัด ไปไป ขาตีซอยขาตีซอยขาตีซอยจะเอาไปเบิดเลยแค่นี้ สวยเอาป้อมมัน เนี่ย ซัพพอร์ตเออ สวยปิดบัดนึงอันนี้นี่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 
เอาไม่ไหนพ่อว่าใคร
นี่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 
สองคนนะ
ยิงกับบ่ถืออยากยิงยิงกับบ่ถือวาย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 ยิงกับบ่ถือวาย จิจื้อเฮาได้บ่วะ มาแล้วมาแล้ว
The Monkey King's
ฟงนะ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 ฟงอีกนะ เออได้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 บ่ตายบ่ตายทีมข่อยต้องบ่ตายฟงนะฟงนะสวยสวยสวยเป็นไดล่ะปกป้องแค่ลีคือชีวิตของเราเออรับ damage เต็มๆเลยกู มาดิ เอามันดูเออ เอามันดู เม็ดคือว่ามาซอยนะวะ เม็ดมันโถมมันดูนี่ตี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 สวยสวยตีป้อมตีป้อมว้าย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 ถึง
Talks with his
ว้าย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 กูตายกูตายกูตาย กูนี้ก้อนไหนบ้าเนี่ย เออส่วนพอมันเมียข่อยกดอันนั้นไปแม่ว่าหันแม่อุ้ย ตายตายกูตายกูตายถอยก่อนดอก โอ้ข่อยสวยบ่ได้ข่อยสวยบ่ได้ข่อยต้องถอยแล้ว
Retreat.
กูสวยบ่ได้ขอโทษเออสวยสวยเพื่อนสวย สวยเพื่อนสวย กูสิเอามึงกูสินำมึงกูสินำมึงกูสินำมึงเอามันแค่ลีแค่ลีเอามันข่อยสิให้เจ้าข่อยสิให้เจ้าตัวนี้เอา สิให้เขาจะกระควงเอา หัวตะไคร้พอกูละมัน
ในการ
เออเอามัน เอามัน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  เอามันเลยเอามันเลยเอามันเลยบ่ขาดสวยเปลี่ยนสวย มันน้องมันยังนั่งแหละมันโน่ละถอดใคร ถอดก็ถอดบ่ได้ส่วนถอดไปดี เอาบักอันนี้มานี่พวกดองไว้ละเจ้า ผู้ใดสิเฮ็ดหยัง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 บักหำ โป่งเด้เอามันเอามันท่าละ สวย
คนกา
อ้าว มาแต่แม่มาแต่เออปอมปอมปอมตีปอมตีอย่าฝ่าเขา ฝ่าเขาไปไหมล่ะ อย่าหิวอย่าหิวอย่าหิว
บน
อย่าหิวอย่าหิว แค่ลีกลับบ้านก่อนบ่เปลี่ยน กลับบ้านก่อนบ่เปลี่ยน โอ้ยเหือสู กลับบ้านก่อนบ่เห็นว่ากระเดย แค่ลีไหม โป่งเด้ อ่ะน่ะ เอ้ยเอามา เอามา เอามา เอามาเอานี่มาเอานี่มา เออสวยอ่ะ ไปละกู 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 กูต้องรอด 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 ฟองตีมัน ตีมัน ป้อม ป้อมคือตีมันบ่ตายวะ
ป้อมบ่ตี เพราะว่ามัน
เออ มาดิ มาดิ แตก เออ บ่ตายวะ เฮ้ย บักนั้นบ่ตายวะ เออ ตาย <laughs> ถืกป้อมยิงตาย หิว หิวเกินอะ ตัด ตัด ตุ้ม ฟงนะ ฟง แตก นี่ เอามัน บอกพ่อเล่น มันบอกว่าหาหนึ่ง มันเอาอยู่ มันว่า เออ มันสิบ่ตาย มันก็บ่ตาย มันก็บ่ นี่ โอ้ย มันคือบ่เรียนตัว ถอย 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 อุ้ย บ่ขาดหัวตามาแม่สูเว้ย ปลากูแม่ ปาด ฟลอเรนติโนสิตายแล้วแม่มันแม่ เอามัน เอามัน เอาขาด เอาขาด เอามัน
สกิลสามกูมาแล้ว
ขาด เอามัน เออ แตก บ่มีวันยัง เอามัน เอามัน เออ ตายสามไปสิ เออ โป้ง มาแม่ มาแม่ เอามันแม่ ส่วนท้อง ส่วนท้องมาได้ นี่ เอามันแม่ เอามัน เออ ออกมา อุ้ย ออกวัดนั่นมาท่าน เออ เออ อย่า อย่า อย่าเฮ็ดแครี่ข่อย กูสิตายแล้วสู สู กูสิตายสู สู กูสิตายสู สู กูตายซ้ำแม่มึงเอ้ย เอามัน นี่ เออ ถอย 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 อุ้ย ตายซ้ำ แครี่ข่อยตาย ฮะ
ว่าคาตายดิ
ข่อยกำลังไป นำมัน ไปเอาเมดนะ ผู้ใดก็ได้ เออ มันล่วงเมดวะ เออ สิตายแล้วนะ ปากกานันสิตายแล้วนะ เอามัน เออ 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 สิตายแล้ว อุ้ย เอาอีกน้อยๆ เออ กดไลค์เลย จังหวะนี้ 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 ดอกนี้ กดไลค์เลย เอาฮิวไป เอาฮิวไป เดี๋ยวดึกให้ ดึกสตันให้ เอ้ย ข่อยบ่ฮอดวะ
The bull only talks with his
โอ้ย
ดึกไป โป้งนะ อย่าเฮ็ดแครี่ข่อยนะ
อย่าทักมาดิ
อย่าเฮ็ดแครี่ข่อยนะ
หลบ
ซอยแน่พี่นาง ซอยแน่พี่น้อง กดบ่ได้ เออ ตาย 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 กูตายซ้ำ อู้
Retreat.
เขาไปหยังยามนี่ป่า
Retreat.
โอ้ย โหดเกิน ป่ากูก็เลยจั่งแม่นเฮ็ดแนวใด ป่ากูก็เฮ็ดอีหยังสู
Retreat.
ตายก็ละแนก ตีป้อม ตีป้อม หนึ่ง ค้างกูอีกแล้ว ห่านี่ โอ้ย น้องสู ปล่อยกูถิ่มกักแน่นะสู เห็นว่ากูเป็นแทงกันเลยสู อุ้ย เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก สู แต่ว่า โอ้ย สโลว์ ยับยับ ลุมมัน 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 ลุมมัน
เอาพวกข้ากะว่าสกิลสองได้เลย
ลุมมัน ลุมมัน สวย
Been defeated.
เบิดไป เอ้า กูตายตัวเดียวนะ
สี่ตัว
ตาย เมียดบ่ทันตาย เมียด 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 เอาเมียด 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 เออ เออ น้ำมัน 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 ทาร่าสู้เขา ทาร่าสู้เขา
An ally has been
เอาว่าขาดเฮ็ดอีหยังสู เลือดกะหลายอยู่แหม คือบ่มาซอยหมู่จักเทื่อเนี่ยเว้ย
เอาคืออยู่
นั่นแหม ส่วนท้อง แตก มึงต้องตายละบักอันนี้ จบเลย
จบเลย โอเค
เออ เอาเลย เลย เลย
Enemy onslaught.
มันเป็นแผน มันเป็นแผน ชนะ
Shut down.
เอ้ย ทุลักทุเลอีหลีว่ะ เพื่อสิชนะได้พี่น้องเอ้ย เมื่อยเหลือเกิน เป็นแทงนี่มันเมื่อยเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ข้อยได้เหรียญ <laughs> เหรียญเงินแตก
ข้อยได้เหรียญทอง
เอ้ย พวกกระเด็นนี่ บีบีเอ้ย มึงอาจจะได้ อาจได้เหรียญเงิน อาจได้ 11 มา มา
เย้
เอ้ย ชนะแล้วพี่น้องเอ้ย